มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน foodpanda ตัดสินใจยกเลิกการโฆษณา กับทางสำนักข่าวดัง foodpanda ขอเรียนแจ้ง ผลพิจารณากรณีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณา ทางสำนักข่าวเนชั่นทีวี ทางบริษัทขอยืนยันว่า เราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นและการปรับปรุงการให้บริการ และมอบการบริการที่ดีที่สุด ซึ่ง foodpanda ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เสมอมา โดยแจ้งผ่านทางเพจ Facebook ว่า foodpanda ประเทศไทย ออกแถลงการณ์กรณีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณา ทางสำนักข่าวเนชั่นทีวีว่า ทางบริษัทขอแจ้งว่าหลังจากการพิจารณาและก็ทบทวนการปรับแผนการตลาดของ foodpanda ในช่องทางต่างๆแล้ว foodpanda ประเทศไทยตัดสินใจระงับการโฆษณาทางสำนักข่าวเนชั่นทีวี และกำลังปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานด้านการตลาดของบริษัท ซึ่งเป็นขั้นตอนการดำเนินงานที่ทาง foodpanda กระทำอยู่ต่อเนื่อง งานนี้นะคะทำเอาชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางนี้นะคะ foodpanda ขอยืนยันว่าเราให้ความสำคัญ กับความคิดเห็นและการปรับปรุงการให้บริการและมอบการบริการที่ดีที่สุด เพื่อสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกคน ซึ่ง foodpanda ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ